ตรงนี้ โยกเข้าในเล่นชิงกันสั้นแล้วปล่อยให้โอกาน่าแล้วลองใส่เลยโอ้โห เนี่ยพอล็อกเข้าในแล้วปล่อยให้โอกาน่าแล้วลองใส่ด้วยซ้ายเลยโอ้โหข้ามคานไปนิดเดียวก็ค่อยพาบอลขึ้นมาทางด้านพระลินทร์นะโอ้แล้วไหลช่องนี้ไม่ล้ำแล้วล็อกจังหวะแรกได้สวยแล้วลองใส่เลยโอ้โห แล้วตรงนี้เอาแล้วบงมาแล้วสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษนะ โอ้เดี๋ยวย้อนมาดูว่าจังหวะที่เนี่ยฮะมงคืนแล้วโอ้โหไปติดนะ โอ้ผู้เล่น บ้านค่ายได้บอลแล้วโยนมาตรงนี้แล้วกระดก แล้วสุดท้ายโอ้ โอ้แล้วเหมือนจะจับบอลไม่ดีลูกนี้แล้วปาดเข้ามาแล้วนี่ฮะ แล้วก็เป็นประตูที่2ของทางด้านบ้านค่ายยูไนเต็ดด้วยฮะ โอ้เนี่ยสมาธิฮะ ยังอ่านจังหวะได้ดีฮะแล้ววางบอลยาวๆพุ่งมาแล้วถึงด้วยฮะเอาแล้วเข้าไป1-1กับผู้รักษาประตูแล้วยิงลูกนี้ก็ บวกสกอร์ที่3ให้กับทีมฮะ เนี่ยบอลแทงมาแล้วล็อกหนึ่งจังหวะแล้วโอ้จังหวะยิงไปติดเซฟของนัททันด้วยฮะแต่บอลมันสปินเข้าประตูไปฮะเป็นทางด้าน ณัฏฐิกรย่าพรหมะบวกสกอร์ที่3ให้กับทางด้าน